ว่าเฮ็ดแท่งตายมึงแท้
เสี่ยวกันบ่เป็นหยังดอกลึงแกนกันแล้ว
เรื่องแกนเกิดหัวตำแปดมันหัวแตกกูตัว
งามเถาะบ่เป็นหยังดอก
เรื่องก็บ่เป็นแต่เฮ็ดดอก
เอ้าบักตาหีบเอ้ยบ่มีไม้ก็บ่ใส่บาดนี่
สุกหัวด่วนไว้หลด
โอ้ยเว้าใส่กระบอกมัน
มันบ่แม่นหัวเล็กเล็กน้อยเว้ากันผู้ใหญ่คุยกันว่า
โอ้ย โอ้ย กูอายแต่เห็น
เจ้าเห็นบ่ แต่เล็กตัวมันเนาะ
เออเศร้าเว้าอยู่โอ้ยงอใส่กระบอกมันนั่นเว้ย
เว้าอย่าง
เว้าใส่กระบอกมันก็ยังเว้ย เว้ย
ถ้าพ่อเสียงกูไปใส่วะ
โอ้ย
เอามาทำไมละไม่นั่น เสียงว่าอย่างในถุงพุ่นนั่นนี่
บ่ได้เสียงมือคนตัวนี้
จอยไหมไหม
เอาไหม
ยายข่อยหูว่าไม่นำบ่ได้กูตบบ่ย่างมือได้บาดเนี่ย
มาอยู่พี่ค่ะ
เออสันเอาไว้หันละสัน
คือรวยหนี้ไว้เถอะล่ะ
รวยอีหยัง
ใส่ว่าสิตบเขาคือบ่กล้าตบซ้ำ
ว่าบ่เหิง
ว่างั้นดิ
บ่บ่ได้ว่านะ
บ่ได้ว่าจะได้กูได้ยินเต็มหูพี่น้องก็ได้ยินหมด
เออ
ไม่ใส่สิตบว่าซั่นว่า
ไม่ตกอยู่มือผู้ใดสิดอก
นั่นแหละ
ฮะตกหรือตบเนี่ย
ตก
ห่วยฟังผิดดิซั่นตกจังได๋เอ้า
ตกจากมือข่อยไปอยู่มือเจ้า
เออ
ข่อยอย่ามันตกไปอยู่มือผู้ร้ายขโมยอย่ามันสูญหายเพราะหัวตกอยู่มือไทยเดียวกันก็เลยบอกว่าเอาไว้ให้ละ
เออ เออ
อ๋อฟังผิด
เนี่ยเอาไป
ขอโทษขอโทษ
เนี่ยเรียนเอาไม่ไปบ่บอกกันเว้ยผู้ใดที่หูเรื่องหูเล่า
ก็บ่บอกไว้เนาะ เออ เออ
ที่หลังพิจารณาให้ดี
พี่น่าหยัง
ห่วยเห็นแต่หูก็วอมก็เว้าใส่เว้ย
ไผสิจะว่าเอาไม่ไปล่ะก็บอกเขียนเครื่องหมายบอกไว้เว้ย
ไผจะมาเขียนท่านอยู่หันเดียวนี่
แม่งที่ว่าท่านไปที่สวมเต็มเพราะว่าเขาเลิกใช้บริการสวมเต็มเขายังเขียนไว้นี่
โอ้บักตายหีบเอ้ย
อันนี้ก็เอาไม่ไปแล้วข่อยก็เป็นบ้าไปบอกก็ยังว่าเป็นบ้าเนี่ยเว้ย
เขาออกมาเขาก็ถอดปั๊บหรอกเขาก็ถือเดียวนี่จะมันจะ
บ่น่าสิบ่เอาไปไว้
เอา ไม่ยังเรา
หมดไม่ยังวะ
ฮะ
ไม่ยังมาอยู่ในหันไว้เถอะวะ
คือไปแต่อยู่หัวแต่ จกมาอีกดู หุ้ย
ห่วยห่วย
เอาละเด้อบ้าเนี่ย
ห่วยมันก็เป็นสั้น
แสดงถึงว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตอาศัยอยู่
ชี
ที เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยพิสูจน์เบิ่งก่อน
เสียงยังวะ
ห่วยห่วยห่วย คือเป็นสั้นวะ
โอ้มีแม่งเข้าไป
เอ้า ไม่ยังเรา
บ่กล้ามือเงี้ยดอกยามันกัด
โอ้ยเอามือแง่หรอต่อตาบ่ถือตาติบๆนึงไง
ฟางเจียว ก็ยังไม่เงี้ย
เอออยากให้มือแง่
เออ
เฮ้ย
ฟาดสมาธิหลายตัวแต่ว่า
หลายตัวแน่นอนถ้าเสียงนั่น
ไม่ยังไง
โอ้ย
นี่อยู่ในนี่นะ
มันก็ดอกกัน เนี่ย
บ่ต่ำกว่าหนึ่งตัว
กว่ากันต่ำก็หนึ่งตัวก็มีแต่คอนเท่าแล้ว สร้างไว้
ไม่ยังไง
ซ่องมึงเนี่ยเอา
มีบ่
เห็นบ่เห็นบ่
ไม่เห็นหรอก
เจ้าเสียยังนี่
ขอไอ้มันขึ้นมา
อย่าไปเคาะ
โอ้มันอยู่เลิกมันอยู่เลิก
อย่าไปเคาะฟังข่อยก็ได้
บ่เคาะบ่ได้หรอก
เกิดแม่นต่อแม่นหยังบินออกมาเนี่ยนะตอดผู้ใดหัวงอกนี่นำข่อยแม่เดี๋ยวงอกเบิดหัวน่ะ
โอ้ยาใช่ไหม หวายมาสั่งบ่ฟังแถวเดียวนี่
เสียง
ต่อตอดหัวงอกเขาก็จะว่าอยู่นั่น
งอมันก็บ่หนักคือเบียกกระสอบกระสันตัว
บ้า
โอ้ยเสียมันตอดเดียวมันจำเป็นยังไงมันตอดเดียวนี่
เดี๋ยวต่อมันก็ไม่แม่ถ้าตอดคนนั่นล่ะ
มันก็แมนอยู่มันก็มีใบทัดโอ้ยวัดโคตรเดือเว้ย
แนวกัดไปกัน
ตอดถือมือมันใกล้ตัวละหาตอดถือไอ้เรื่องไหนหรอ
ตอดบ่เขาหรอก
บัญหามันเข่าเอ้า
เขาทั้งลานทั้งหงอกก็ดี
โอ้ยหากว่าจะเฮ็ดตัวเดียวตัวเดียวอะไร โอ้ย
โอ้
โอ้คนไง
โกนเลิก
เสียงบางงี้
ถือเขาคอมันสิอยู่ได้บ่
เออมันต้องขึ้นมาอย่างเงี้ยซ่องมึงกันนะ เฮ้ย
นี่ยังไง
นั่นเห็นบ่คันบ่คอมันก็บ่ขึ้นมาเห็นบ่ล่ะ
แม่งผูหรือต่อ
ไม่ยังล่ะ
เบิ่งบ่ถนัดว่ะ
ไม่หยังเหรอ
มึงไหม
เห็นแต่ตามัน
เออ ซ่องไหมซ่องไหม
ช่องไหมช่องไหม
บ่แม่นแมงภูบ่แม่นตอดอก
ไม่หยังล่ะ
ไม่เอา
บาง
เล่นบ่
เห็นเลยตั้งแต่เห็นเลย
เอามาลาบกินเบิ่งให้ข่อยเบิ่งเบิ่ง
เห็นตาคือตาคนนี่แหละ
ข่อยเบิ่ง
แต่ว่าตาหน่อยๆวะ
ให้ข่อยเบิ่ง
โอ้ยตาเจ้านี่
เจ้าเสียวไปเลี้ยวไปใส่เดือนเจ้า
เลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่ง
เจ้าเลี้ยวไปใส่
โอ้ยตาแม่
บ่เห็นเลย
เขาให้ซองเขาหู้หัน
จับเอาถึงอยู่ยืดตื้นๆน่ะ
เอามาลาบเด้อคันแม่นบางเด้อ
โอ้ยลาบแซ่บเลย
ข่อยแนมบ่เห็นเลยนึงหั่น
โอ้ดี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 
เอากินเป็นตีบางนี่
โอ้ย
ดกขนพร้อมเด้อเฒ่า นั่นดกนั่นนั่นนั่น
ลกมันลกมัน
นั่นนั่นโอ้ย โอ้ย อ้ายกับน้องหยอกแต่กันยังวะ
ตอนนี้น้องสายตาสั่น
ไม่ไปนั่ง
กูก็ว่ามันบางอีหลี มันบางหันรั่วตัวเหนียว
อย่าไปหัวซ่าพอเอากับอ้ายเอากับพ่อเจ้าน่ะหยอกแต่กันมัดปีมันเด
หากินใส่มัน หน้าผากคือบ่ได้ลกคือจะหล่อนดีแต่ว่า
มันได้มาล่ะสัมผัสให้แน่ เขาพอฝรั่งเขาสัมผัสฝรั่งอันนี้เขาบ่มีฝรั่งสัมผัสเขมรนี่ล่ะอันเขมรผู้นี้ซื้อหยังถามให้แน่
บอชมอยบอง
ฉบับสลักศิลาทองวัด
สื่อสลักศิลาทองค่ะ
อ๋อสลักศิลาทองครับพี่น้อง
โอ้ ตัวซื้อสลักศิลาทองเฮานี่สะจอยเด้อ
เอ๊ะมื้อเช้าคือมีจอยซื่อๆบ่มีสะ
ใส่ไหม
โอ้
มันจะไก่เซียวมันคือกันคือกัน
โห
จะคือเขาหมด
จะคือหมด
ผ้ามันเป็นนิ้วในสู
ไว้
บ่คือเด้อนิว
อันเพิ่นมาแต่จังหวัดใดนั่ง
บอมอไปจังหวัดนา
โมปีจังหวัดสุรินทร์บัด
มาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ๋อเป็นคนสุรินทร์
โอ้เป็นคนสุรินทร์เฮานี่สุโกสุมสารคามเด้อ
อ๋อมีสุน้ำเขาอีกเหรอ
คันไปตะกรุงเทพบางทีเขาก็ขึ้นไปเหาะเลยบ้านไผ่ไปอย่าเข้าท่าพระเด้อเลี้ยวขวาสุโกสุม
โอนฟังมันเว่าเขาได้ทั้งเดียวปานขวด ทั้งบันสวคุณกุดลั่งมือเขาได้คือกันละ
อันเพิ่นอยู่อำเภอใดถามแหน่
นมปือบอง
นปือกาบจึงบัด
ว้า
มาห้านี่เป็นยังก็เป็นคนจังซี่วะ
แม่นหยังล่ะหั่น
อันนั้นบ่นี่บ่ต้องไปถามอีหลานนะถามผมก็ฮู้
จะฟังเป็นเลยสบเดี๋ยว
ไม่ยัง
ฟังไปแล้ว
นี้ มันสิเป็นไว้แท้
โอ้ยกะเซียวกันเนาะมั่งเสียมใส่กันคือเฮาจกน้ำมันเบนซินขึ้น
อำเภอหยังล่ะเพิ่นอยู่
อำเภอขาบเซิง
กาบเชิงค่ะ
ดี
บักหูหลวง
ยังพาลูกพาเมียไปคาบเสื่องอยู่ข้างบึงมาเด้อ
ก็นึกว่าเป็นอำเภอขาบเซิงนะ
อำเภอ
โอ้ย จะเป็นสดิ่ง
มันก็สิฟุกแท้
ว้าย สดิ่งก็บ่โลก
กาบเสื่องนี่ว่าคาบเสื่องอยู่
อันเพิ่นไม่ลูกมีเมียแล้วไปถามในนาง
บ่แม่โกเมปนให้
มันเตือนเมียนเต้บัด
บ่ทันมีดอกค่ะ
แล้วเสี่ยวเมียบอกให้สิยุงสิติ
บ่จะบาก็บานปนนา
เอาขึ้นจังบ้านจังบ้านบัด
บ่ดอกอยู่โดนจนบานแล้วพะนะ จะเล่นตนแต่เห็นใจเนาะ วาดว่าขั้นจันปานนี่แล้วเขาจะเริ่มต้นจีบสาวจังที่ว่าจะได้คันมันเฮ็ดกับมันเงาเน่าแล้ว
เพิ่นว่าอยากได้อยู่
หนอนลงแล้ว บานนี่แหม่
บ้านก็แปลว่าได้ค่ะ
เอาวานแปลว่าลึงแล้ว
เอา
โอ้ย
หยอกไอ้เอา
มือข้า
ติดแล้ว
โอ้ย
โอ้ย ไอ้
มึงมาพองหมดเลย
เพิ่นแก่เขินเพิ่น
หาเสือกูขาดมึงเสียตามของกูไหมบ่ ห่วย
แปลผิดโอ้ย มันได้มาละสัมผัสถามขึ้นให้แน่อันนั่งนี่เรามาแต่จังหวัดใดแล้วคือว่าภาษาเขมรเป็น
อ๋อเนี่ยโมปีจังหวัดไหน
มอไปจังหวัดบุรีรัมย์จ้ะ
โอ้ยบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
โอ
ชัดเล้ย
วางบุรีรัมย์นี่ชัดเลยเว้ย
อัน เราโยมเพื่อได้ถามนะ
น้ำปื้อยเนียง
น้ำปืสตัก
ไม่หยังเรา
มืดตึ๊บ
โอ้ ตั้งท่าอยู่ตั้งดน
สิแตกเข้าไปหลายๆที่แมวน่ะ แมวมันสามารถที่จากอำเภอ สมองมันมีแต่สั่งหาแต่หนูนก็
ถามไหม
โนเปื่อยเนี่ย
នៅពឹស្ទឹក
อำเภอไก่ตอก
บ่มีดอกอำเภอไก่ตอก
อำเภอใหม่
ไม่ก็บ่มี
แต่จังหวัดใหม่เขาตั้งตั้ง3จังหวัดนี่
จังหวัดหยัง
จังหวัดสระแก้วจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดอำนาจเจริญนี่คือกันที่ว่าเราบอกอำเภอนี่เขาไม่เป็นอำเภอก็จะเป็นกิ่งเขาไม่เป็นกิ่งก็จะเป็นตำบลไม่เป็นตำบลก็จะเป็นหมู่บ้านน้อยๆหมู่บ้านไก่ตอกกันนะ
อำเภอสตึกครับ
อำเภอสตึก
สตึก สำเนียงเสียงถั่วใหญ่ใกล้ก็ข่อยอยู่
ใกล้จังได๋
มืดตึบกับตึก ไปออกสระออกคนนี้
สระออกก็มี
โอ้ยนี่เป็นโพดเป็นไห้
งึกหัวใส่กันบับได้อายกับน้อง
ไอ้กับน้องมันหัวใส่กันดีไปยัง อันบ้านเราจะใส่ถามให้แน่
โนสระนานเอง
នៅស្រុកកគី
หาซอกเอาที่ จะได้สิซอกพ่อแล้วเนี่ยจังหวัดหนึ่งมีจักอำเภออำเภอหนึ่งมีจักตำบลตำบลหนึ่งมีจักหมู่บ้านนะบ้านนี่
บ้านแค่นดงครับ
คือวันนี้เขาว่าแค่นดง
สระกะกี้เราบอกภาษาเขมร
เขาบอกเขมร
บ่
เนามาเลยบัดนี้
มายังเท่านายู
ถามให้เนี่ย
ถามอย่าง
อันเล่า ท่านมีผัวแล้วไป
เนียงเนียง
โย่ เพียงบ่สุภาพเลยนี่
เอา
ให้เกียรติผู้หญิงในตีการเว้านี่แหม
ผมกำลังสิเว้าเด้อครับ
พอจิตไงหา เว้าก็เว้าไปที่ที่ไปขั้นไปเนียงเฮ็ดหยัง
เนียงครับเนียงแปลว่านางหรือน้อง
มันเป็นเนียงหรอกติ
บ่ครับ
ห่วย แล้วว่าเจ้าเป็นบ้าเจ้าบ่เครียดบ่
เป็นบ้าจังไดครับ
ผมบ่สิเว้านำเจ้าดอกบ้องบ้องอยู่
บองครับบ่แม่นบ้อง
เหมือนบ้องบ่
บองแปลว่าอาย
เนียงน้องบองอ้าย
บองอ้าย
โอ้ได้สังคำ
ได้สองก็ถามมีผัวหรือยัง
เนียงเมียนไปได้เฮ้ย
เต้นเมียนแต่จ๋า
ยังบ่ทันมีแล้ววะ
ถามอีกเนี่ยเราคิดอยากได้บ่นี่นะ
คือจังมันไปได้ติเนียง
คือจังบ้านไห้
คือจักได้อยู่
โอ้ยถอดตาตีบจะอายหาสิแตกยังล่ะ เจ้าอายไป
บ่ต้องอาย จะไปแก้เขินดี
ยอดชายนายนิ่ง ก็ได้ขันได้ของดอกเงินทองแก้วแหวน เสื้อใดสบายใจเกินมาแม่นไอ้นิ่งน้องเป็นแฟนสบายไปแปดยา จริงใจนะแม่นวันอยู่ห้องส่วนตัวนิ่งน้องบ่ขัดของเด้อนา สนใจอายสิขอพรทักว่าเจ้าผู้ตาทางลาง ยามคือ
เท่าแน่ เพ่งบ่เป็นตาสยิวจักเม็ดเบิ่งเพิ่นวิทย์แล้วอ้าวแล้วอ้าวว่ามันงูกินเขียด
โอ้ยก็เฮ็ดไปสั่นละ
เอาเฮ็ดหยัง
ดีใจนี่แล้ว
ดีใจเฮ็ดหยัง
ได้ยินเสียงพี่น้องตบมือสวดสวดพี่น้องมึงก็สิฮักนิ่งหน่องสมกับนิ่งหน่องคิดฮอดเพิ่นตัวเนาะ
เอาไผว่าเพิ่นฮักเจ้า
เพิ่นฮักตัวเพิ่นจังเสียงตบมือให้สวดสวดตรงนั้น
บ่ได้ตบเพื่อฮักเจ้า
สมสิว่า
ตบเพื่อวัฒนธรรมข่อยบอกเพิ่น
เอ้าตัวฮักซั่น
เอ้า บ่เอาเพิ่นสิฮักเจ้าไปทำประโยชน์หยังเจ้าสิเฮ็ดหยังให้เพิ่นเป็นอันจบป.4 แอดแลด
บอกมาใหม่ก็ได้
โอ้ย อันปอกหน่อไม้มันบ่หาแต่เฮียนหม้อเด้
ขุดขี้กระเดียนไทเบ็ดผู้นี่ผู้ได้สิสู้ข่อย
อันสิบ่อยากก้าวหน้ากว่านั้นบ่
เอาเบ็ดร้อยหลังก็สิใส่จุ่มไม่มองเดียวที่มันบ่แม่นแซ่ปอ ก็เสียบนี่หลังนึงก้าวหน้าไปเสียบหันหลังนึงก้าวหน้าไปเสียบหันหลังนึงไปเรื่อยๆจนหมดร้อยพุ่นตัวเคยใส่บ่เบ็ดฮือจักแต่นี่หีบก็ได้ถ้วยนั่น
มันบ่แม่นก้าวหน้าแนวนั้น
ก้าวหน้าแนวไหนเอก กำวานขึ้นเขาปลูกตัวนั้น
เออเถ่าพี่บ้า สิบ่อยากขึ้นไปอยู่ห้องแอร์ตึกฮะ
ขึ้นไปยัง ขึ้นไปยัง
เปิดบริษัททำการค้านี่แล้ว
โอ้ค้าขาย
เออ
ได้
เฮ้ยได้คือหลาย
ยัง
ความหูบ่มีขอยานตะขาดทุนแล้วค้าก็ได้
เอาก็ฮู้จักว่าเจ้าของเฮียนหน่อยความฮู้หน่อยเฮาก็จะไปเฮ็ดธุรกิจใหญ่จนเกินตัวที่มันดูแลบ่ทั่วถึงเฮาก็เปิดบริษัทน้อยๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นตาฮักเป็นตาฮักติ
เอาบริษัทจังได๋
อ๋อซื้อกระตาเปรุ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยผูกแขนข้อเจ้าของขายลงไปที่ขายของนั่น
ขายหยัง
เอ้าเริ่มที่ไม่แค่หูจนฮอดแว่นตาดำยาดมยามองหนวดท่อนแหนบแหนบท่อนหนวดมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ
เอาสิไปขายใส่
เอาคิ้วรถนี่
เอาจะว่าสิบ่ขาดทุนบ่ได้ก็ได้
เอาซะมาสิขาดทุนก้นกระตาบ่รู้บ่หัว
มันก็บ่ได้ว่าก้นกระตาหัวดอกอีพอ
เปียงจังสิขาดทุน
โอ้ยความหูบ่มีมันสิทอดหดเงินบ่ถือผู้ที่
เฮ้ยทอนเงินทอนง่ายคือสิตายสำคัญว่าสิทอนหรือบ่ทอนแค่นั้นน่ะ
ไม่มันคือเว้าแนวนั้นเนาะนี่
เฮาอยากได้กำไรหลายบ่ซั่น
อยากได้อยู่
อยากได้กำไรหลายเฮาก็ทอนซ่าๆท่านอยากได้กำไรหน่อยเฮาก็เฝ้าทอนเฝ้าแล้วเฝ้านี้แหละ
ไม่เถอะพี่บ้า
หยัง
พ่อแม่สั่งสอนข่อยได้ยินแต่ก่อนนี่เพิ่นมีแต่ว่าเฝ้าซื้อเฝ้าขายได้อลูกเด้อ
โอ้ยสมัยสิท่านอยู่ท่านกินเฝ้าซื้อเฝ้าขาย เห็นบ่ซั่นซุ่มเขาเจ้าลื่นพอลื่นแม่ที่เฮ็ดบ้านจัดสรรเงินผ่อนให้เขาเจ้าส่ง15ปีจังส่งหมด
เออ
ดีบ่ดีจะส่งบ่ทันเขายึดมาขายให้ผู้อื่นบุญ
ห่วย บ้านหลังเดียวอันขายอยู่3เถื่อพุ่น
ซั่นตัว
เออแต่พี่บ้า ยาดมยาหมองหลอด12 บาท 50ขายน้ำคิวรถผู้ได้ไปผ่อนเจ้าอยู่หันพอ10 ปี
มันขึ้นอยู่กับเฮาผู้ขายเฮ็ดเอาตัว
มันจะเป็นจังไดสิเป็นจังไดเอาไงทดสอบไงเอาหลอดหนึ่ง12 บาท 50ยาดมเขาให้ใบลอยจะท่อนถือว่าเขาทดสอบจะแค่นี้แล้วเอา
คือบ่ใบ500
คุยขออนุญาตจะทอด550เด้อ
ท่อนคือจะว่าขายหน้ามาแปดทงนางมาท่อนพ่อกลอุ่นมดกระหม่อง
เอาคุยไรเอาใบละพันให้เลยทอดถือบ่เอา
<laughs> มาถือใจว่าเพิงแต่
เออบอกเพิ่งสิทอดไงเอาว่าเบิ่ง
ผู้เฒ่านั่งวินรถนั่งอยู่เทิงรถนั่น
เออ
ซื้อยาดมน้ำเฮาหลอดดึง12 บาท 50
เออ
เงินแบ่งพันมาหาเฮา
เออ
เงินทอนเฮาพ่อปานใดเฮาก็บอกว่าพระท่านพ่อ
เอาไปตัวไปเนี่ย
มันบ่เป็นตัวเด้เฮาทวงเอากำไร
เอามันสิไปได้จังได
เพียงสิบ่ได้อันนั่งถ่ายจะเข้าได้ย่ายผมขายแต่ก่อนเฮาก็รอขายไปเรื่อยๆงูกลับมาหาเราอีกใกล้สิพ่อละล่ะ
เออ
ทวงที่นั่นทวงที่นี่ได้เวลารถกับพาไม่ไงนั่นแล่นหนีกำไรก็อยู่กับเฮาเมื่อต้นตัว
โอ้ย
มีหัวใส่ในแม่จะปล่อยมันลนถิ่มเลยผมมันค่อยเสียดายว่ะ
โอ้ยถ้าผู้ผมดกจะสูงว่ารถมันสิออกยามใด
เนี่ย เพียงซื้อบ่หูหากินอยู่คิวรถจะน้อยจนเท่าหรอกเบอร์ใดออกเบอร์ใดเข้าหูหมดตัว
เออ
พอรถพาไม่ไงน่ะแล่นไปเขาก็เอา
เอา
อันสิฟ้าไปหยังละนั่น
เขาเอิ้นมาแห้งเลย
วิโซเฟอร์เขาก็ได้ยินตัว
เอาเอิ้นจังได๋ซั่น
เตือนพ่อบ่บาปมัน
แน่
ไม่ไงน่ะดิ้นตายอยู่เทิงรถพุ่น
เออ
อันนั้นไม่อย่าเผาเฮ็ด
เอออย่าฝากทิ
เฮ็ดอย่าเผาเฮ็ด
อย่าฝากทิ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวยายผมสิคอยแล่นดอกมันยังว่าอยู่
หัวนึกว่าใบขับรถเฝ้า
บ่แม่นนางสั่นเงินทอนแม่นั่นแม่เฒ่าเงินทอนแม่นั่นแม่
เออเงินทอน เออ
โซเฟอร์ก็บ่รู้เรื่องแล้วเขาสิทอนให้ดอกขับไปเรื่อยๆเอาไปมาวิดสายตาเฮากำไรมันสิไปใส่เขากระเป๋าแล้วมือนึงเฮาบ่ต้องขายหลายดอกยาดม2หลอดเหลือกินไปสิพาไปเฮ็ด
ห่วย คือว้ายว่าแต่พี่บ้า โอ้ยขอยบ่เฮ็ดน้ำเจ้าดอก
เตียง
บางทีพี่น้องฟังไปฟังมาป.4 แผนขี้โกงให้กูม.8
มันบ่แม่นโกงในสิทอนอยู่รถพาไม่ไงนั่นไปก่อนจำเป็นต้องถือเงินไปถ่าเล่า
เอ้า เออถ่ายอยู่หั่นล่ะอ่อนซ้อนแล้วสิลบมาหาอีพ่ออยู่ตัว
มันลบมากก็จำบ่ได้มันจำได้ข้อยก็ว่าบ่เคยฮู้จักกันข้อยย้านเงินคืน
คือ ปาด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 พี่น้องพี่น้องมันคือเป็นจังซั่นฮะนี่
แม่นแล้ว
โอ้ยย่านเงินคืนแล้วว่าซั่นเจ้าสิหัวแตกจักมือเถอะเบิ่ง
ย้านเงินคืน แม่นแล้ว สมาสิแตกเลยเนี่ย
เอาเจ้าบ่ทอดเงินเล่า
ว้าย
แล้วสิใส่หลานมาตีหัวปักโลดแล้ว
10 มื้อยังบ่เห็นหน้าข่อยเลยบ่สมองเลย
เอาเจ้าสิบ่มาขายบ่
มาเฮ็ดหยังกำไรเป็นพ่อบ่แห้งหรอก
เอ้า
นั่งพักผ่อนอยู่บ้านบ่
โอ้ย
ซักผ้าซักแพรถูเฮือนถูซ่านล้างถ้วยล้างบวงซอยลูกซอยเมียเขาสบายอกสบายใจ
เงินบ่เบิดบ่มาเลย
โมเร็ว
ห่วย
นิสัยของคนไทยเป็นสันตัว
สร้างว่าแต่ลูกนี่ โอ้ย
ผู้ใดหักนิ่งหน่องบ่ผิดหวังดอกพี่น้องหักโลด
ผิด บ่หัก
เงินทองใบบิน
บิน
แนวอยู่ในกินกับใบอึดอยากเที่ยวหม่องใดในประเทศไทยพาไปเบิดทุกหม่อง
อึด เฮ้ยบ่ไปมันเจ้าขี้ขลาดยาง
สมัยสิริยางไปน้องข่อยขี่รถตลอดแล้ว
เอาเงินใส่เขา
มันมีข่อยก็บ่ให้เด้เลย
บ่ให้เขาก็ไล่ลง
ไล่ลงก็ลงตัวบ่แม่นรถเฮานั่งโดนเขาสิโขกหน้าผากก่อน
เอา ลงแล้วมันสิฮอดบ่พัทยาสิไปเที่ยวพัทยา
เพียงสิบ่ฮอดไล่ลงหม่องใดก็ยืนอยู่หั่นบ่ทันพอเข้ารถก็มาอีกยกมือโบกอีกก็ขี่อีกเขาไล่ลงอีกก็ขึ้นอีกไปเรื่อยๆตัว3คันก็ฮอดตัวพัทยาซื่อๆคันที่4มันจะเปิดฮอดระยองบ่เลย
ป้า ปะ
คันข่อยขึ้นเติราคาได้ของฝากบ่ได้ก็สร้างข่อยเมียนเรียบ แล้วดูผักหวานเจ้าเสียวผักหวานมาขายแต่ก็ยัดในถุงปุ๋ยถึงลางนอดผักกระเดาก็ได้ผักกระเดาเมียนเรียบ
โอ้ยไปหิวกองเขาก็ให้เอาเดียว
เฮ้ยเขาบ่ได้นั่งเฝ้าด้วยไปถึงหลังคาบุญ
ปะโถเราสิเอาฮอด
การหาอยู่หากินพ่อได้เขาก็สีสวยวังสงกรานต์ข่อยยังคักตัว พี่น้องเศร้าสันขึ้นบ้านเว่นๆแล้วเว้ย
เออ
เพิ่นเอาได้สิ่งได้ของเพิ่นได้ขึ้นมาบ้านนะ
ขึ้นมาบ้าน
ผู้จึงได้เครื่องใส่ไฟฟ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้ามึงเด้อวะ
เออ เออ
ก็เลยเห็นต่างกันแต่ราคามันกองสีได้ก็เฝ้าหาซื้อกองเป่าคือกัน
เปิดกองเบา
กองแบบเดียวกันยัดกระดาษหนังสือพิมพ์ใส่เลยแล้วก็ไปตั้งเฮี้ยงคางเขาไว้
เออเออ
กาว่าบัตรลงหิวของเขาลงเลย
กองมันคือกันเนาะ
ไปฮอดบ้านไขออกเอิ้นลูกเอิ้นเมียไขออกว่า
เจ๋ว
มีตั้งแต่ฝาอ้อมเล็กน้อย
สมดุลแน่นอน
เมียก่อยด่าก่อยบ่ตันนี่หากินใส่มึง จะมันหาอยู่หากินบ่หมานแท้นอนะ
โอ้ตั้งเฮ็ดหากินเอาซื่อๆตัวนี้
เอาก็สั่นเมียข่อยสิหักข่อยเลยเนาะ
อาปาดบางทีพี่น้องเสียวเจ้าของหมูตัวเธอนี่อย่าไปมักแล้วเด้อสัตว์นิ่งหน่อง
หักโลด
บ่ เอาเจ้าของหมู สมนาเนี่ยถึงพออ้อมเห็นพอ
บ่ได้
ปาด
ถ้าเธอรักพี่จริงแล้วจะมัวประวิงในเรื่องอื่นทำไม มาแต่งงานกันเราจะได้สุขสันต์ชื่นบานหัวใจ เงินทองพี่พอมีถ้าไม่แพงเต็มที่พี่ก็พอสวย แต่งกันแล้วจะพาจอมควันไปดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์ให้ทั่วเมืองไทย ตกลงไหมเล่าตาหวานถ้าตกลงแต่งงานกับพี่เมื่อไร สมบัติทั้งหมด ของพี่ที่มีจะยกให้คนดีโดยไม่แบ่งให้ใคร เชื่อใจเถิดนงนุชรักพี่บริสุทธิ์ไม่หลอกลวงเลวไหล การเที่ยวเตรเหมือนเมื่อก่อนไม่จำเป็นงามงอนแล้วพี่ไม่ไปไม่ไป จังหวะมันคึกว่าถึง เขาเต้นในโทรทัศน์เขาคือเต้นทน
วัยรุ่นเด็กหน่อยเขาแข็งแรงเฮามันเฒ่าแล้ว
ถ้าเธอรักพี่จริงแล้วจะมัวประวิงในเรื่องอื่นทำไม มาแต่งงานกันเราจะได้สุขสันต์ชื่นบานหัวใจ เงินทองพี่พอมีถ้าไม่แพงเต็มที่พี่ก็พอสวย แต่งกันแล้วจะพาจอมควันไปดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์ให้ทั่วเมืองไทย ตกลงไหมเล่าตาหวานตาตกลงแต่งงานกับพี่เมื่อไร สมบัติทั้งหมด ของพี่ที่มีจะยกให้คนดีโดยไม่แบ่งให้ใคร เชื่อใจเถิดนงนุชรักพี่บริสุทธิ์ไม่หลอกลวงเลวไหล การเที่ยวเตรเหมือนเมื่อก่อนไม่จำเป็นงำงอนแล้วพี่ไม่ไปไม่ไป
เดี๋ยวอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปอันลืมฟังลองไว้ข่อยฟังไม่เบิ่งบ่นี่อันโอ้ข่อยลืมฟังอีหลีอันตกลงไหมเราตาหวาน
ตกลงไหมเล่าตาหวานตาตก
นี่บ่ได้ข่อยมากันตาเสียงดีขนาดเลย
โอ้ยน้องข่อยยังคักกูนี่บุญ
โอ้แห่งคุยล่วงหน้าไปซะดิ
แม่ได้เรียนแล้วห้องจบ10เที่ยวยังมาทอน้องข่อยไอเทื่อเดียวเด้
มันสิบ่เสือกันบนคุยหลายๆนี่นะ
คือเบิ่งที่ละมือเศร้านี่ย่างพาบ้านเที่ยสิกลับขึ้นมาหอนเฮือนเจ้าของพวงมาลัยเต็มข้อว่ามันนักมวยแซมสันเขาบ่ปาน
ปาดเขาเจ้ามาเขาเจ้าให้
แต่เป็นอาศิรายครับพี่น้อง
โอ้เราตายก่อน
โอ้ยเนาะจะมันลวงหนีไปอยู่ต่างประเทศพุ่น
แน่ แม่ เอาประเทศใด
ประเทศญี่ปุ่นพุ่น
นั่นตัวแหงรวยสิไปเสียดายเฮ็ดหยังสั่น
บ่เสียดายจังได้ไปอยู่พุ่นแทนที่สิไปอยู่น้ำคนไทยซุ่มไปทำงานนำกันหันบ่ไปอยู่ที่ล่ะ
เออ แน่
อยู่นำภาษาญี่ปุ่นตื่นขึ้นมามือได้ก็ได้บอกแต่ภาษาญี่ปุ่นออกไปมาลืมภาษาไทยบ้านเจ้าของ
ป้า
นี่มองคอยเสียดายน้องคอย
ห่วยแม่งข่อยก็เสียดายคือสั่นแนวคนไทยบ่ไทยบ่เป็นแม่เนาะไผเล่า
แท็กซี่ใช่ไหม
แท็กซี่เป็นแบบท่อหนึ่งสมัยโบราณหรือว่ามิเตอร์
โอ้ยที่คอยว่ามันบ่เป็นรถเลย
เป็นเอาเดี๋ยว
คนเลยก็
มานี่มานี่นี่เนาะ นี่บ่นี่บ่นี่บ่
เออนี่ละนี่ละนี่ละ
บ่ไทยบ่ได้เลยบ่
บ่ได้จักคำเลย
มันเป็นสิจื้อซื่อเจ้าของได้อยู่บ่เพราะเขาว่าแท็กซี่มันสัญญาออกมาเลย
คือซื้อคนบ่มีการเปลี่ยนแปลงเออมันตรงตัวเลย
บ่
แม่นลิ
แม่นบ่บ่ไทยบ่ได้อีหลีว่าเจ้าจะมาตั๋วข่อยไหนเว้ย
โอ้ยเจ้าสังเกตจังเนาะเข้าหน้าบ่คือคนไทยจังเป็นคือพวกสมุไรพวกอ่อนต้น
อ๋อมันคือวางสัตว์
เจ้าสังเกตยังไงสังเกตคิ้วโปโปนั่นคือสิไม่แล่นต่ำต้นไม้วะ
เป็นหยัง ไปต่ำมันยังต้นใหม่
อ้าวก็แผ่นดินไหวอยู่เมืองโกเบได้อีพอ
เอาตอนนั้นได้อยู่หันบ่
เออหนีลมหนีตายตะเกียกตะกายข้างเกาะดินหนีค่อนข้างมาใหญ่แน่สมัตินีวิท
ห่วย ฮะ
ตักดินเจรบาดว่าบรุษเมโคกับบ่ปานตอนนั้น
บ่
สังเกตอีกที่ดังพื้ดังคนไทยจังเม็ด
คือหยัง
คือกบนอนเว้นนี่
เอา
เมเปียดเลียดอยู่ดังจะได้ปะกระดอกกระเดียนเนาะ
เออ
เผาไฟใส่ฝักออมมึงเด้อ
เออความกบระบาดนี่
โอ้ยหูดใบบักพริกอ่อนลงหมากก็ลงน้ำที่เขาเอิ้นลูกโดดนะ
เออ ลูกโดด
ผักจะไปใส่ยางเดียวใส่หลายๆอย่างแน่ผักใส่แน่ผักกระเงี้ยงแน่
เออ คมมันลำแล้ว
พอตักใส่ถ้วยก็สดจิ้มคุยกิน
เออ
พอกินอิ่มแล้วเฮ้มันโมเมนต์ออมกบกลายเป็นออมดัง <laughs> หากแตกแล้ว
โอ้เว้าล่วงเว้าเลย จะว่าข่อยเสื้อจะสบฮะนี่
ข้อยก็บ่ได้บังคับ
มีอย่างสิโอ้ยคนไทยเว้าไทยบ่เป็นมีแม่นด้วย โอ้ตัวกับตัวโพด
โอ้ยคนข่อยตัวเจ้าจังได๋เด้อคันถามว่ามันหูจักภาษาไทยเฮาน่ะ
เออ
เฮาว่าสิปาดดังไปอ้อมมันสิยืนให้ปาดบ่ คันมันจะมาเจ้าสิบ่มันงุ่มดังแล่นขวมทงบ่เลยเหรอ
เอาบ่ตีเลยบ่ข่อยก็ลืมเนี่ยมึงคันแต่เบิ่งจะว่าเบิ่งเดี๋ยวข่อยไปถามมึงก็ได้ว่าไทยบ่เป็นอีหลีบ่
ยิงติ แล้ว
ไม่หยังดอกคะนี่
โอ้ยเท่านี้มันเป็นตาสั่งเตี่ย
เอา มาสั่งข่อยหยัง
ว่าจะไปกับพ่อล่อพ่อล่อไปรถโอ้ยเท่ามั่งตั้งเอ้ย
ว่าสิไปถามตัว
เข้าไปคือเจ้าบ่มีแวดมีซ่องสิมีโอกาสได้คุยได้ถามบ่
เป็นจังได๋ซั่น
เคยเห็นบ่นินจา
นินจาแบบใด
ในหนังในโทรทัศน์มุดดินจวดนี้นั่น
โอ้เราเฮ็ดได้บ่
มือเศร้านี่
ปาดมุดดินแกนไปเลย
มุดน้ำนี่แล้ว มิดตีลีดบัดใจสิขาดจังพอขึ้นมาขาดใจลงอีก
คือว่าเรามุดดินแกนหนีได้ซั่น
มุดดินแกนนั่นพวกในหนังในนินจาในหนังในโทรทัศน์ฝุ่นมุดดินหมอนี่มันสามารถที่มุดดินได้แต่หมักจกขุดดินสามเทียมมันยังบ่จำหมักจกอยู่
เรามาเอามาเว้าร่วมซะกันเว้ย
ร่วมแต่กันก็แยกเอาว่าเป็นว่าเป็นที่เป็นไปซ้อนหัวเขียงเงี้ยติดมากก็ติกินหัวเขียงเงี้ยติเจ้า
บ่ต้องเว้า เดี๋ยวเขาจะไปถามเมืองเว้าไทยบ่ได้อีหลีบ่ ไม่อยากอีก
เรื่องบอกอีก
ลืมหยังล่ะ
เคยเบิ่งบ่หนัง
หนังหยัง
หนังกำลังภายในไหม
แบบใด
เคยเห็นบ่เอ้าเขาใส่ดาบฟันกันสั่งสั่งสั่งใส่วีซ่าตัวเบาไปเลย ส่วนมากสิสู้กันตอนกลางคืนแต่งตัวสีดำพรางกายเพื่อเสียวตัวรอดไง
เออ
โดดจากตึกนั่นโดดจากตึกนี่ออกไปมายังเขาจับตัวได้ไรตัวท่านก่อนเสียหายตัวข้วนกลุ่มนะ
เออ ปาด เราเฮ็ดได้ซะบ่
มือเศร้าดิ
โอ้พอควนมืดตึ๊บควนจางหายปั๊บเราก็หายโตเลย
หน้าดำปีปี